ปฏิจจสมุปบาท ก็เข้าใจกันได้ง่ายๆว่า มีสิ่งนี้ จึงมีสิ่งนี้ มันเหมือนเป็นระบบนิเวศ ที่มีต้นไม้ก็มีออกซิเจน มีเราลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ให้กลายเป็นลมหายใจของพืช ต่างคนต่างมีกันและกัน มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ ก็มีเรา เมื่อแยกธาตุแยกขันธ์ออกมาแล้ว เรากับเขา ก็เป็นสิ่งเดียวกันไม่ได้แตกต่าง แต่ มันแปลกตรงที่เราไป ถือวรรณะถือชนชั้น เราแยกเกรดพรีเมียมเราแยกเกรด ด้อยค่า ซึ่งจริงๆ ต่างมีค่า เท่ากัน เมื่อไม่เปรียบเทียบ เมื่อไม่มี ranking ไม่มีระดับ เราเท่ากัน มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ ถ้าจะพูดในเชิงของความหมายของธรรมชาติธรรมดา ของธรรมะก็คือ มีทุกข์ก็เพราะมีเหตุแห่งทุกข์ นั่นก็เข้า หลักของอริยสัจสี่ก็คือ มีทุกข์ นิโรธ สมุทัยและก็มรรค มรรคก็มีองค์8ในที่สุด อริยสัจสี่ ก็เพื่อ ที่จะให้เห็นคำว่าทุกข์ที่แปลว่า ทุกขัง ไม่ได้หมายเพียง คำว่าทุกข์ใจทุกข์กายเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงว่าทุกอย่างมันแปรเปลี่ยน มันอยู่กับที่ไม่ได้มันเป็นกฎไตรลักษณ์ที่กลายเป็น ทุกขังอนิจจังอนัตตา และในท้ายที่สุด เมื่อดับเหตุแห่งทุกข์ ดับสมุทัยได้ ก็ดับทุกข์ได้ เมื่อดับทุกข์ได้ ก็พ้นทุกข์ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว เพราะการเกิด เมื่อไหร่ก็ตาม มันก็จะมีทุกข์ตามมาอยู่เรื่อยไป ฉะนั้นปฏิจจสมุปบาท หรือธรรมจักกัปปวัตนสูตร ก็คือวงล้อ แห่ง วัฏฏะสงสารแห่งกองทุกข์ เมื่อ มีสิ่งนี้ จึงมีสิ่งนี้ เมื่อ ไม่มีสิ่งนี้ก็จะไม่มีสิ่งนี้ เมื่อไม่มีเหตุแห่งทุกข์ ก็จะไม่มีทุกข์อีกต่อไป ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเรากำลังพยายามที่จะฝึกดับเหตุแห่งทุกข์ เพราะในท้ายที่สุดเราก็รู้ว่า เวลาที่ มันเกิดสภาวะทุกข์นั้น มันรุนแรงเลวร้าย มันทำลายทุกอย่าง ทั้งจิตวิญญาณของเราทั้งร่างกายเราทั้งร่างกายคนอื่น มันมั่วซั่ว มัน ไม่มีอะไรให้เรา มีบรรยากาศที่พิศวาสมันเลย ไม่มีอะไรที่น่า ยึดมั่นถือมั่นได้เลย และผมหวังว่าเรื่องราวนี้ จะทำให้คุณและผม หลุดพ้นทุกข์ ไปด้วย ธรรมะที่บอกว่าปฏิจจสมุปบาท ไม่มีเหตุแห่งทุกข์ ก็จะไม่ทุกข์อีกต่อไปนะครับขอบคุณครับ